สวัสดีค่ะ เด็กหญิงลภัสรดา กาญจนพิศาล อายุ สิบสอง ปี อยู่ม สอง อยู่โรงเรียนสาธิตสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ค่ะ เรียนยิมนาสติกอยู่ที่สโมสร The New Gym Club ค่ะ ขอบคุณค่ะ